สวัสดีครับ วันนี้จะมาคุยกันเรื่อง Acer นะครับ Acer VX5 นะครับ Acer VX5 รุ่นใหม่ของเขาเลยเป็น Aspire VX5 นะครับ เป็นอันนี้นะ เรามาดูว่า รุ่นนี้เป็นยังไงนะครับ รุ่นนี้ที่น่าสนใจคือการ์ดนะครับ เป็นการ์ดจอเขาเนี่ยเป็นการ์ดจอที่เร็วจะได้เลยทีเดียวนะครับ เป็นการ์ดของ NVIDIA นะครับ Geforce GTX 1050 นะครับ มีหน่วยความจำอยู่ถึง4 จิกนะครับ เป็น GDDR5 ด้วยนะครับ การ์ดจอนี้ก็ในระดับใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้เขามีมาให้หลายรุ่นนะครับ มีหลายรุ่น มีรุ่นต่ำสุดก็คือรุ่นที่มีหน่วยความจำให้4 จิกนะครับ เท่านั้นนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็เพิ่มสูงขึ้นมาเป็นหน่วยความจำ8 จิกนะครับ ฮาร์ดดิสก์ที่ให้มาเป็นฮาร์ดดิสก์1 เทนะครับ1 เท 1 เท ถ้า4 จิกก็ให้ฮาร์ดดิสก์1 เทเหมือนกันนะครับ8 จิกก็ให้ฮาร์ดดิสก์1 เทเหมือนกัน แต่ว่ามี SSD ชนิด M2 อีก 180 จิกนะครับ ซึ่งส่วนนี้จะทำให้มันเร็วขึ้นในการบูต Windows นะครับ ส่วน OS ที่ให้มาเนี่ยเป็น OS ของDOS เลยทีเดียวนะครับ ไม่มีอะไรให้มาข้างในนะครับ มี Linux ติดมาหน่อยหนึ่งนะครับ ซึ่งเราก็ใช้อะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับ อุปกรณ์ประกอบที่ให้มาทั้งหมดเป็น CD-ROM นะครับ เป็น CD-ROM ซึ่งเป็นCD driver นะครับ เป็น driver ของรุ่นของเขานะของ VX5 นะครับ เป็น CD-ROM ซึ่งเป็น driver นะครับ ซึ่งคงล่าสุดในช่วงนั้นนะครับ Packaging ใช้ได้นะครับ มี2ชั้นนะครับ มี2ชั้น แถมกระเป๋านะครับ กระเป๋าเป้ ซึ่งเอาไว้ใส่โน้ตบุ๊กของเรานั่นเองนะครับCPU นะครับ CPU อยู่ในระดับใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ เป็น Core i7 นะครับ Core i7 7700 HQ นะครับ เป็น Core i7 Gen 7 ด้วยนะครับ Gen 7 Gen 7 มี warranty 3 ปีนะครับ 3 ปี 3 ปีเลยทีเดียวเป็น on-site ด้วยนะครับ แปลว่าเราโทรแจ้งช่าง เดี๋ยวช่างมาหาถึงบ้านนะครับ มาซ่อมให้ที่บ้านไม่ต้องขนไปไหนนะครับ ก็ใช้ได้เลยทีเดียว กับราคา 30,000 นิดๆนะครับ 30,000 นิดๆรุ่นที่กำลังใช้งานอยู่เนี่ยที่กำลัง ทำ วิดีโอตัวนี้ก็คือ เป็นรุ่น8 จิกนะครับ8 จิก แล้วก็ SSD 128 นะครับ แล้วก็ Hard Disk 1 T Core i7 นะครับ แรม8 จิก ก็ถือว่าเร็วในขณะใช้ได้นะครับ ลง Windows 10 นะครับ ลง Windows 10 64 บิตนะครับ ลง Windows 10 64 บิตเนี่ย การลงเวลาลงปุ๊บเนี่ยมัน พวก driver ต่างๆ ก็จะค้นหาให้เราอยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็ค้นให้พอสมควรนะครับ ลง พร้อมติดตั้ง ลงไปในขณะที่มันมี อันนั้นด้วยนะครับ ลงในขณะที่ ต่อเน็ตไปด้วยเนี่ยก็จะทำให้ ช่วยในการหา driver พอสมควร แต่ว่า เราก็ต้องมาใช้จากแผ่นเขาด้วยนะครับ ตอนท้ายเรามาใช้จากแผ่นแล้วเสร็จแล้วก็ปรากฏว่ามันมี การ์ดจอเนี่ยครับ การ์ดจอยังจะไม่ การ์ดจอจะไม่ อะไรล่ะเขาเรียกว่าไม่สมบูรณ์นะครับ ลงไม่สมบูรณ์นะครับทำอย่างไรก็แก้ปัญหาไม่ได้นะครับ ใช้เวลา 2 วันนะครับ 2 วันในการแก้ปัญหาลองดูหาความรู้นะครับ แล้วก็หาวิธีแก้นะครับ ทั้งไปดาวน์โหลดจาก เว็บไซต์ของ NVIDIA นะครับ ซึ่งเป็น Geforce รุ่นนี้นะครับ เอามาลงก็แล้วนะครับ เอามาลงไปดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ เอามาลงก็ มันก็ ลงไม่สำเร็จนะครับเนี่ยฮะมันจะไม่ขึ้นอย่างนี้ มันจะมีกากบาทอยู่ด้วยนะครับ เป็น NVIDIA Geforce GTX 1050 นะครับ ตรงนี้ก็จะกากบาทครับ ไม่เป็นอย่างนี้นะครับ ไม่เป็นอย่างนี้ นะครับ อันนี้แก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ผมเลยจะมาคุยเรื่องการแก้ไขปัญหาการลง driver ของ NVIDIA GTX นะครับ นี่ ถ้าเกิดว่าเราคลิกขวาที่หน้าจอนะครับ ถ้ามันขึ้นมาอย่างนี้แสดงว่าอันนี้เราลงเรียบร้อยแล้วนะครับ เราลงผ่านเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเมื่อกี้ให้ดูใน Device Manager นะครับ ก็จะเห็นว่ามันเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้มาดูวิธีแก้ครับ วิธีแก้ก็ไปหา driver ที่ให้มาลองเอามาลงนะครับ ก็ไม่สำเร็จ ดาวน์โหลด driver เอามาลงก็ไม่สำเร็จครับ ก็เลยเกิดปัญหาว่า เอ๊ะ แล้วทำอย่างไร มันถึงจะใช้งานได้นะครับ แล้วลงได้สำเร็จนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ถ้าเกิดลงการ์ดจอไม่สำเร็จเนี่ยแล้วไปใช้งานผมว่าไม่คุ้มค่าแน่นะครับ ไม่ได้รับความสนุกแน่นอนนะครับ พวกไอ วิดีโออะไรต่างๆเนี่ย ก็จะไม่ไหลลื่นนะครับ พวกที่เซียนเกมหรือชอบเล่นเกมก็จะ กระตุกหรือมั้งนะครับ ก็ใช้ความสามารถของเขาไม่ครบนั่นเองนะครับ ถ้าลงเรียบร้อยแล้วก็คงรับรองว่าพวกเล่นเกมขาเกมต่างๆเนี่ย สวยงามมากนะครับ สวยงามมาก มันรับกันไปหมดนะครับ ทั้งจอเป็น ISP นะครับ แล้วก็การ์ดจอด้วยนะครับ ตอนนี้มาดูวิธีแก้ครับ วิธีแก้ จะบอกว่าเส้นผมบังภูเขาก็ได้นะ <laughs> เส้นผมบังภูเขาก็ได้ วิธีแก้ ถ้าเกิดว่าทำตามแล้วคิดว่าคนทำได้ไม่ยากเลยครับ นะครับ ไม่ยากเลย วิธีก็คือครับ วิธีก็คือไป อัปเดต Windows ก่อนนะครับ อย่างเช่นของผมเนี่ยเป็น Windows 10 Pro นะครับ 64 บิตเนี่ย ผมก็เข้าไป อัปเดตให้เรียบร้อยก่อนครับ อัปเดตให้เป็นปัจจุบันก่อน นะครับ อัปเดตตรงนี้นะครับ ไปเช็คอัปเดตตรงนี้ให้เป็นปัจจุบันนะครับ ถ้าเกิดว่ายังพอไปเช็คแล้วก็อัปเดตWindows ให้ พออัปเดต Windows เนี่ย มันก็จะดาวน์โหลดก็ใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ ก็ให้รอครับ รอแล้วเช็ค ดูว่ามันลงมันอะไรเรียบร้อยหมดหรือยังนะครับ เช็คอย่างเมื่อกี้ที่ผมให้เช็คให้ดูนะครับ ความจริงถ้าใจเย็นนิดนึงก็คือให้ปล่อยให้มันดาวน์โหลดไปให้เสร็จนะครับ ดาวน์โหลด อัปเดต ทั้งหมดของ Windows นะครับ พออัปเดตทั้งหมดของ Windows เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ ที่เราลง driver ไว้ซึ่งอยู่ในระหว่างขั้นตอนกลางๆเนี่ยนะครับ พอเราลงอัปเดต Windows เสร็จหมดนะครับ อย่าลืมนะครับ พวก driver ที่เราลงไว้ตอนช่วงแรกที่เราลงไม่ผ่านเนี่ยนะครับ ช่วงแรกที่เราลงไม่ผ่าน ที่จะเป็นกากบาทที่ ใน Device Manager นะครับ ที่จะเป็นกากบาทของ Display Adapter เนี่ย นะครับ ที่จะมีกากบาทอยู่ด้วยนะครับซึ่งเป็นการลงไม่เรียบร้อยครั้งแรก มันจะค่อยๆลงให้นะครับ ลงให้จนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็สามารถใช้ความสามารถมันได้อย่าง เต็มประสิทธิภาพเลยทีเดียว นะครับ วันนี้ เอาวิธีแก้ปัญหาของ Geforce GTX 1050 ซึ่งมากับ Acer นะครับ มากับ Acer vx5 นะครับ Acer vx5 นะครับ มากับ Acer Aspire vx5 นะครับ ซึ่งจะทำให้เราสามารถแก้ไขปัญหาได้เองนะครับ แก้ไขปัญหาได้แน่นอน เพียงแค่เราอัปเดต Windows ให้เป็นปัจจุบันก่อนเท่านั้นเองนะครับ แล้วจึง ลง driver ของการ์ดจอ รับประกันได้ว่าสำเร็จแน่นอนครับนะครับ ก็อย่างนี้ปุ๊บก็เดี๋ยวต่อไปก็ ทำ YouTube พวก จะดู หนังนะครับ หรือว่าจะ เล่นเกมลงเกมอะไรต่างๆ ก็จะไหลลื่น ไหลลื่นแน่นอนนะครับ คิดว่าเพื่อนๆที่มีปัญหาเรื่อง การลง NVIDIA Geforce GTX 1050 ไม่สำเร็จ ถ้าทำตามที่แนะนำรับรองได้ว่า ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรอย่าลืม ใส่มาข้างใต้ YouTube นะครับ แล้วผมจะไปตอบปัญหาให้นะครับ คิดว่า วิดีโอชุดนี้คงพอมีประโยชน์อยู่บ้างนะครับสำหรับเพื่อนที่มีปัญหาในการลง driver ของ NVIDIA Geforce GTX 1050 ที่มากับ Acer VX5 นะครับ ขอให้มีความสุขกับการใช้คอมพิวเตอร์ใหม่ ครับผมด้วยความขอบคุณครับ อย่าลืม Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ